ครับ ต่อไปก็จะเป็นการนะครับในส่วนของการนะครับดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ Zoom มาใช้งานนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับที่ผมได้อธิบายไปแล้วว่าโปรแกรม Zoom เนี่ยนะครับในส่วนของนะครับบริษัทนะครับเขาก็มีให้เราในส่วนของใช้ฟรีนะครับ แต่ข้อจำกัดก็คืออยู่ที่นะครับ สี่สิบ นาที นะครับ ตัดนะครับมันจะเข้าใหม่นะครับ ซึ่งการเข้าถึงจะเข้าได้ประมาณ หนึ่งร้อย คนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากนะครับ ต้องมีการพัฒนาการประชุมและต่อเนื่องนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็แนะนำให้ไปซื้อในส่วนของนะครับ ตัวที่เป็นลักษณะของจะเป็นลักษณะของแพ็กเกจรายเดือนนะครับนะก็อยู่ประมาณที่ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับ หรือในกรณีคนไหนที่นะครับจะซื้อเป็นปีนะครับเขาจะแถมให้ประมาณนะครับสองเดือนนะครับ ก็ประมาณอาจจะเสียปีหนึ่งอยู่ที่ ห้าพัน นะครับ ห้าพัน กว่าบาท นะครับ นี่ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ทีนี้ในส่วนที่เราจะลองนะครับ ก็คือในกรณีที่เราจะใช้โปรแกรม Zoom นะครับ ที่ใช้กับในกรณีกับนักเรียนเนาะนะครับ ในกรณีที่งบประมาณเรามีจำนวนจำกัดเนาะนะครับเขาก็ให้เราใช้อยู่ แต่ว่าในฟีเจอร์บางอย่างในส่วนของ Zoom ที่นะครับเสียเงินนะครับเขาจะมีในส่วนของอ่าในส่วนของลูกเล่นหรือ option ต่างๆนะครับนั่นซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายให้ดูทีนึงนะครับ ทีนี้ในส่วนตรงนี้เราก็นะครับมาคลิกเข้าในส่วนของ Google Chrome นะครับ เพื่อเราจะเข้าไปในส่วนคือพูดง่ายว่าเราจะไปดาวน์โหลดนะครับ เข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็นะครับพิมพ์คำว่า Zoom นะครับ นะครับ มันจะขึ้นมาเองแล้วก็เลือกคำว่า Zoom Meeting นะครับ นะครับ ทีนี้ก็จะมีในส่วนของเมนูให้เราเลือกนะครับ เราก็เลือกนะครับ ตรงนี้ครับ Zoom นะครับ Meeting นะครับ ก็ผมจะกด Open New Tab ก็คือผมจะขึ้นแท็บใหม่นะครับ นะครับ ก็จะปรากฏ หน้าตานะครับ ในส่วนของนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ดอท ยู เอส นะครับ เราเลื่อนมานะครับ จนมาเจอในส่วนของดาวน์โหลดนะครับ Zoom นะครับ Client นะครับ แล้วก็ for meetings นะครับ เราก็เลือกตรงนี้นะครับ ข้างบนนี่เป็นเกี่ยวกับ mobile นะ mobile app นะครับ เลือกตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วก็กด นะครับ คลิกเลยนะครับหนึ่งครั้งนะครับ จะสังเกตว่านะครับ จะมีการดาวน์โหลดอยู่ตรงมุมซ้ายมือนะครับ ตรงนี้ นะครับ Zoom Installer นะครับ เป็น .exe นะครับ นะครับ เมื่อได้แล้วเราก็กดคลิกเลยนะครับ มันจะถามว่านะครับ คุณต้องการที่จะจะรันไฟล์นี้ใช่ไหมนะครับ กด run นะครับ ครับ ตรงนี้เราก็ นะครับ ดูการติดตั้งนะครับได้เลยนะครับ นะครับ ตอนนี้โปรแกรมก็จะพร้อมในส่วนของที่จะดำเนินการแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวที่เป็น นะครับ มือถือเพราะมันพร้อมกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาพูดในส่วนของตัวที่เป็นมือโทรศัพท์มือถือนะครับ เพราะว่าจะได้เห็นภาพด้วยกันคู่กันเลยนะครับเนาะทีนี้ในส่วนของโทรศัพท์มือถือนะครับ เราจะต้องไปที่ในส่วนของ Play Store นะครับ นะครับ เพื่อจะไปโหลดโปรแกรมเหมือนกับในส่วนของตัวที่เป็นโน้ตบุ๊กเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่านะครับในส่วนคำว่า Zoom นะครับ Z O O M Zoom นะครับ พอพิมพ์แล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ มันจะมีขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ โดยอัตโนมัติเลยมันจะขึ้นว่า Zoom Cloud Meetings นะครับ แล้วก็ติดตั้งครับผม กดติดตั้งสีเขียวอยู่มุมขวานะครับ นะครับ เมื่อติดตั้งนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวในส่วนของนะครับ มันจะดาวน์โหลดนะครับ ไปให้เรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าหน้าในส่วนของหน้าตาของมันระหว่างมือถือนะครับ กับที่เป็นในส่วนของโน้ตบุ๊กนะครับ เป็นยังไงเนาะนะครับ ครับหลังจากที่นะครับเราติดตั้งนะครับต้องพูดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูนะครับ ในส่วนของหน้าตานะครับ ส่วนของตัวที่เป็น โน้ตบุ๊กนะครับ จะเห็นในส่วนของ Zoom Cloud Meeting นะครับ แล้วก็จะเห็นนะครับในส่วนของคำว่านะครับ Join a Meeting นะครับ ก็คือ ร่วมประชุมนะครับกับในส่วนของ Sign in ก็คือคำว่าคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับ ซึ่งนะครับในฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับของตัวที่เป็นโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับ จะคล้ายๆกันนะครับ จะมีคำว่า join a meeting เหมือนกัน แล้วก็ sign in แต่ว่าในส่วนของนั้นมันจะมีคำว่า sign up ด้วยนะครับ แต่ปกติจะใช้แค่สองอันนะครับ ทีนี้เราก็นะครับ ผมก็จะเข้าเป็นเจ้าของห้อง ผมจะเลือกคำว่านะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ มันก็จะมีในส่วนของขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ ตรงเนี้ยผมขอนะครับไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เพื่อจะได้กระชับเวลาเนาะนะครับ ก็ผมจะเลือกในส่วนของว่า sign in with Google นะครับเนาะกรณีเชื่อมต่อนะครับ ห้องประชุมของผมนะครับ ในส่วนของ Facebook เนี่ยผมไม่ได้เลือกนะครับ เพราะว่า ผม เขาเรียกว่าเดี๋ยวกลัวเรื่องของข้อมูลเลื่อนรั่วไหลนะครับ ผมก็เลยจะไม่เข้าตรงนั้นนะครับ ป้องกันไว้ก่อนเนาะนะครับ แต่โดยปกติตอนนี้ทางบริษัทนะครับเขาก็มีการที่จะเริ่มนะครับ พัฒนาให้ป้องกันให้มันให้มันเขาเรียกว่าให้ให้มีความปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเข้าในส่วนของนะครับ อีเมลนะครับ ซึ่งทุกคนนะครับ ก่อนที่ใช้โปรแกรมนี้จะต้องมีเมลนะครับ นะครับ ก็มันจะให้ใส่นะครับ ในส่วนของอีเมลนะครับ แล้วก็จะให้ใส่ในส่วนของรหัสผ่านนะครับ ซึ่งทุกคนก็น่าจะเข้าได้นะครับ ถ้าเกิดในกรณีเราใส่เข้าไม่ได้ มันก็จะขึ้นฟ้องนะครับนะนะครับ นะครับ อันนี้ก็ผมก็ลองเข้านะครับ ในส่วนของตัวที่รหัสผ่านผิดจะขึ้นสีแดง ถ้าเราเข้ารหัสผ่านถูก มันก็จะผ่านมาปกตินะครับ ผ่านหน้าต่อมาเลยนะครับ ทีนี้นะครับ ผมก็จะพร้อมนะครับ จะมีหน้านะครับ หน้าต่างมาให้เราเลือกคำว่า open ยู อาร์ แอล นะครับ colon zoom rusher นะครับ ผมก็จะคลิก open เลยนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับผม นะครับเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของหน้าตาเนาะหน้าตาของตัวโปรแกรมนี้นะครับ ครับหลังจากที่เราได้หน้าต่างของโปรแกรม Zoom มาแล้วนะครับ นะครับ ตอนนี้ในส่วนของโปรแกรม Zoom กำลัง Connect นะครับ Connect อยู่เนาะนะครับ ผมก็เลือกคำว่า New นะครับ Meeting นะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับ ครับตอนนี้กำลังโปรแกรมกำลังโหลดนะครับ หน้า นะครับ ขึ้นมานะครับ ครับหลังจากที่เรา Connect เรียบร้อยแล้วนะครับ จะปรากฏในส่วนของคำว่า Join Audio นะครับ เราก็เลือกคำว่า Join with Computer Audio เลยนะครับ ถ้าเราไม่เลือกตรงนี้นะครับ ปัญหาคือเสียงนะครับ มันจะไม่ออกนะครับนะ นะครับ ก็ให้เข้าร่วมนะครับ ก็คลิกเลย ครับ อ่า ส่วนเราต้องการให้เต็มจอนะครับ เราก็เลือก Enter Full Screen นะครับ ให้มันเต็มจอแบบนี้นะนะครับ ต่อไปตรงนี้นะครับ เราก็พร้อมแล้วล่ะนะครับ ในส่วนของการเตรียมห้องนะครับ เพื่อจะนะครับประชุมหรือนะครับจะสอนนักเรียนเนาะนะครับ ทีนี้เราก็จะมีมันจะมีในส่วนของย้อนกลับไปในส่วนของโทรศัพท์มือถือนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะนะครับ อ่าต่อไปนะครับในส่วนของตัวที่เป็นโทรศัพท์นะครับมือถือนะครับ มันก็จะมีในส่วนของคำว่า Join a Meeting เนาะเพื่อจะเข้าร่วมนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือเขาเนี่ยนะครับยังไม่รู้รหัสนะครับ ในส่วนของการเข้าห้องของเรานะครับ คือผมก็ต้องบอกรหัสเขาก่อนนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ผมก็จะเลือกคำว่าในส่วนของ participant นะครับ เลือกเข้าไปนะครับ เราก็ นะครับ ไปในส่วนของคำว่านะครับ invite นะครับครับแล้วก็เลือกในส่วนของ copy invitation นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ หรือถ้าเกิดในกรณีนะครับ เราอาจจะบอกรหัสก็ได้นะครับ นะครับ แต่เราต้องพิมพ์นะครับลงไปนะครับ นี่คือรหัสผ่านนะครับอยู่นี่ นะครับอ่าสมมติว่าตอนนี้ผมต้องการจะ copy นะครับ ตัวนี้เข้าไปเนาะ ครับ copy เลยนะครับ มันจะ copy ทั้งหมดนี่แหละครับ ลิงก์ไปทั้งรหัสผ่านนะครับ ทั้ง ไอ ดี เลยนะครับ ของผู้ใช้นะครับ ผมก็ต้องติดต่อกับนะครับ คนใช้คือทางไหนแล้วครับ ก็ในส่วนของตัวที่เป็นทาง Facebook นะครับ นะครับ อันนี้ผมขอเตรียมติดต่อทาง Facebook นะครับ เพราะว่า นะครับ ปกตินะครับ Facebook นะครับ ทุกคนจะมีนะครับ Facebook ที่ติดต่ออยู่แล้วนะครับ หรืออาจจะติดต่อทาง ไลน์ก็ได้นะครับ ตอนนี้ นะครับ ผมก็จะขอเข้าในส่วนของ นะครับ เชื่อมต่อให้ดูนะครับ ปกตินะครับ ผมนะครับ ไม่ต้องมาเข้า Facebook ให้ดูอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าที่ผมอยากทำให้เห็นคือจะได้เห็นว่านะครับ ในการที่จะเอาข้อมูลไปเชื่อมต่อเนี่ยมันมีหลายช่องทางนะครับ จะทาง ไลน์ก็ได้นะครับ จะทางในส่วนของ Facebook ก็ได้ นะครับ นะครับครับหลังจากนั้นนะครับผมก็เข้าในส่วนของตัวที่เป็น Facebook นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็คือก็จะมาหาคุยครับปกติจะมีแชทนะครับหรือจะเลือกคำว่า Messenger ก็ได้นะครับผมขอเลือก Messenger นะครับ นะครับตรงนี้ผมก็จะมีในการประวัติที่ผมเคยคุยใครไว้บ้างนะครับ ผมก็จะนะครับเลือกในส่วนของพี่เป๊กนะครับนะครับพี่เป๊กอัธรากูลนะครับโกพัตตานี่ครับผมก็จะพิมพ์นะครับหรือกด คอนโทรล วี นะครับลิงก์เลยนะครับ ส่งไปเลยครับผม นี่ครับตอนนี้นะครับของพี่เป๊กนะครับเห็นไหมครับก็จะส่งข้อมูลไปแล้วนะครับในส่วนของตัวที่เป็น Facebook นะครับในกรณี อีกเครื่องหนึ่งเข้ารหัสนะครับ อ่าเราก็รอนะครับรอพี่เป๊กเข้ารหัสก่อน ในขณะที่รอนะครับทีนี้มาดูนะครับหลังจากพี่เป๊กได้รหัสผ่านไปแล้วนะครับมาดูในโทรศัพท์มือถือเนี่ยพี่เป๊กก็จะเข้าในส่วนคำว่า Join a Meeting นะครับนะ เมื่อเข้าที่ Join a Meeting นะครับแล้วมันจะให้เราใส่ในส่วนของชื่อก่อนนะครับตรงนี้ก็คือให้เราใส่ชื่อแสดงตัวตนของเราเองว่าเราคือใครครับในในส่วนของโทรศัพท์มือถือนะครับ นะ พี่เป๊กก็ใส่ไปแล้วนะครับเป็นคำว่า เป๊ก นะครับนะ แล้วก็นะครับก็จะมีในส่วนของนะครับจะเข้าโปรแกรม Zoom เข้าร่วมการประชุมไหมนะครับเราก็กดในส่วนของ Got it นะครับก็คือเข้าร่วมนะครับ ไม่ถามว่าอนุญาตใช้ Zoom ถ่ายรูปและบันทึกวิดีโอได้ไหมเราก็อนุญาตนะครับปกติไปใช้งานนะครับ นะครับแล้วก็นะครับไม่ต้องปิดนะครับในส่วนของตัวที่เป็นนะครับโทรศัพท์มันจะมีให้เราว่าเราจะปิดไหมเราก็ไม่ต้องปิดนะครับเลือก Join with Video นะครับก็เลือกไปนะครับร่วมปกติคือพูดง่ายว่ามีอะไรกดไปเลยครับตัวนี้ นะครับ หลังจากนี้ครับเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะขึ้นข้อความมานะครับพี่เป๊กมันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับว่านะครับให้เรานะครับกด ยอมรับไหมนะครับก็คือยอมรับเราก็กด ยอมรับนะครับ ของคำว่า admit นะครับเราก็ยอมรับไปนะครับ พอยอมรับเสร็จแล้วมานะครับพี่เป๊กนะครับก็จะเริ่มจอยแล้วนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับนี่ครับเข้ามาแล้ว นะครับ ตอนพี่เป๊กเข้ามาตอนแรกนะครับสังเกตไหมครับว่ามุมขวาเนี่ยครับจะไม่มีรูปไมโครโฟนนะครับ นะครับตัวเนี้ยนะครับจะไม่มีนะครับแต่หลังจากที่พี่เป๊ก นะครับ หลังจากพี่เป๊กถ้าเกิดพี่เป๊กไปเปิดคอเนี่ยนะครับในโทรศัพท์มือถือเนี่ยตรงข้างล่างนะครับมันจะมีไมค์ขึ้นมาและจะมีเสียงของผมพูดออกไปถ้าไม่เปิดตอนนี้จะไม่ได้ยินเสียงนะครับ นะครับตัวนี้ส่วนมากถ้าคุณใช้โทรศัพท์จะเจอปัญหาคือ ไม่รู้กดตรงไหนนะครับ อ่าก็จะกดตรงมุมล่างนะครับตรงที่เป็นรูปนะครับเหมือนกับเป็นไมค์ครับ พี่เป๊กกดแล้วเนาะ อ่าพอพี่เป๊กกดแล้วครับตอนนี้สังเกตไหมครับตอนนี้ถ้านั่งอยู่ข้างๆกันเนี่ยเสียงมันจะก้องนะครับจะเกิดปัญหากับเสียงก้อง นะครับเสียงสะท้อน นะครับ ในส่วนของตัวโปรแกรม Zoom นะครับก็คือเขาสามารถควบคุมได้ก็คือในส่วนของการปิดในส่วนของไมค์นะครับแต่ในส่วนของกล้องนะครับก็ขึ้นอยู่กับพี่เป๊กนะครับจะให้เห็นหน้าของพี่เป๊กไหมนะครับอันนี้ปกตินะครับผมก็จะมันจะมีเรื่องของ Gallery View ก็คืออยากเห็นหน้าแล้วก็ปรับตรงนี้ครับ นะครับปรับ นะครับ อันนี้ก็เห็นหน้าชัดละเห็นหน้าพี่เป๊กชัดละนะครับ อ่า ครับหลังจากที่นะครับเราจะพร้อมแล้วในการเรียนการสอนเนาะอ่าพี่เป๊กพร้อมยัง อ่ายกมือหน่อยครับพี่โป้หน่อยอ่าพี่เป๊กยกโป้นะครับนี่คือพร้อมแล้วอ่าสมมติว่าพูดง่ายว่าสมมติเราไม่มีความรู้เนาะเราอยากเอาแค่ในกรณีคืออยากสอนเด็กนั่นแหละนะครับไม่ง่ายนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเรื่องของการแชร์ครับ นะคือตัวเนี้ยเราพูดจุดประสงค์หลักคือเราพูดแล้วลูกศิษย์ได้ยินแล้วจะอธิบายอะไรก็ได้แต่ว่าปัญหาคือบางทีเราอยากจะให้ในส่วนของการเห็นหน้าจอของเครื่องเราเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรและโดยเรายังเห็นหน้าลูกศิษย์เราอยู่นะครับหรือพี่เป๊กอยู่เนี่ยนะครับผมก็จะมาที่ share screen นะครับตรงนี้ผมขอนะครับเลือกคำว่าในส่วนของคำว่ามันจะมี Basic Advanced File เนาะในกรณีตัวที่เป็น Advanced เนี่ยเพื่อจะต้องการให้เห็นหน้าจอเนาะนะครับผมก็จะเลือกในส่วนของ Share Computer Sound นะครับแล้วก็เลือกในส่วนของ Optimize Screen Sharing นะครับนะแล้วก็กดแชร์เลย นะครับทีนี้นะครับสิ่งที่มันเกิดหน้าจอคือมันจะเป็นสีเขียวเนี่ยนะครับ ครอบอยู่แต่ว่าตรงนี้ยังครอบไม่เต็มครับเหมือนกับว่าเรายังไม่เลือก select นะครับหมดนะหมดหน้าจอเราก็ต้องปรับนะครับ ซึ่งตอนแรกพี่เป๊กเห็นเนี่ยจะเห็นไม่เต็มจอใช่ไหมครับพี่เป๊ก อ่าแล้วก็ปรับให้มันเต็มหน้าจอนะครับ นะครับที่เราต้องการเนาะ อ่าเพื่อง่ายต่อการสอนเราละพูดง่ายนะครับทีนี้เมื่อเราพร้อมมาละนะครับอันดับแรกคือเราก็ลองเปิดโปรแกรมสักโปรแกรมหนึ่งหรืออาจจะเป็นเนื้อหาบทเรียนอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าตรงนี้ผมขอ นะครับอ่าเข้าในส่วนของ YouTube แล้วกันเนาะเพื่อจะได้ง่าย นะครับ นะครับ ตรงนี้ก็ถ้าเกิดเราต้องการที่จะย่อนะครับก็ย่อได้นะครับตรงนี้เป็นวิวนะครับตรงนี้ครับให้เห็นหน้าพี่เป๊กคนเดียวหรือจะเห็นสองคนหรือจะไม่เห็นนะครับ เพื่อขวางทางแล้วก็กดนะครับย่อก่อนเอาไปแอบตรงไหนก็ได้ครับที่เราต้องการเนาะ นะครับ สมมติแอบไว้มุมซ้ายแล้วกัน นะครับตอนนี้มันก็จะเปิดนะครับในส่วนโปรแกรมขึ้นมาเนาะนะครับสมมติว่าผมจะ เอ่อ มันจะมีอันนึงนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของ นะครับ นะครับในส่วนของตัวที่อธิบายพี่เป๊กฟังนะอ่าทำไมโปรแกรม Zoom น่ะมันมีผลยังไงนะครับมันจะมีอันนึงที่นะครับแบไตนะครับทำได้ดีมากนะครับของโปรแกรม Zoom นะครับว่าทำไมโปรแกรม Zoom นะครับถึงเป็นที่ยอดยอดฮิตในขณะนี้นะครับนี่ครับ
ขอต้อนรับครับเข้าสู่โต๊ะทำงานของผมนะครับ
อันนี้
ช่วงนี้เรายังอยู่ในสภาวะการ work from home กันอยู่ เราเราทั้ง
นะครับตัวนี้นะครับพี่เป๊กนะครับถ้าเกิดผมอธิบายให้เป๊กพี่เป๊กให้ดูคลิปนี้จบก่อนนะครับสิ่งที่มันจะเห็นความแตกต่างของโปรแกรม Zoom ก็คือตัวนี้นะครับเขาจะแนะนำเรื่องของแอปพลิเคชันเต็มนะครับในส่วนของโปรแกรม Zoom ว่าเสียเงินเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในกรณีมีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมบ้างฟีเจอร์อะไรบ้างครับ
ได้หรือจะมีการกดให้เกิดการยกมือจากคำสั่งก็ได้นะครับ มันจะมีการกดคำสั่งขอขอยกมือได้นะครับ จากตรงนี้คุณสามารถกด speaker view นะครับ เพื่อดูว่าคนที่เพิ่งพูดล่าสุดเป็นใคร
นะครับแต่ในส่วนของตัวที่เป็นที่เราให้ใช้ฟรีมันจะไม่มีนะครับตัวที่เป็นลักษณะของฟีเจอร์บางตัวนะครับนะนี่ขอบอกไว้ก่อนนะครับจะไม่มีเนาะนะครับเอาไปว่าสมมติตรงนี้ผมเปิดให้พี่เป๊กพี่เป๊กดูละนะครับทีนี้ เรามาลองดูในกรณีที่นะครับเราต้องการนะครับอธิบายพี่เป๊กไปอ่ะพี่เป๊กทำยังไงบ้างนะครับสังเกตว่าเราเปิดไปมันมีเสียงอยู่เนาะถ้าเกิดเป็นในกรณีที่นะครับเราต้องการจะดูตัวอื่นได้ไหมนะครับ อ่าครับทีนี้ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าโปรแกรม Zoom นะครับเช่นพี่เป๊กอยากรู้โปรแกรม Zoom ดีอย่างไรเนาะมันก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็น Zoom Thailand นะครับที่เขาอธิบายไว้ในส่วนของโปรแกรม Zoom ดีอย่างไรนะครับ เนาะเนี่ยครับ เขาก็อธิบายนะครับในส่วนของโปรแกรม Zoom ไว้ว่าเนี่ยครับในส่วนของการออกแบบนะครับเฉพาะเพื่อรองรับคนทำงานยุคใหม่นะครับแล้วก็ไปดูนะครับมันก็จะมีหัวข้อนะครับให้เราอ่านเนาะนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเราก็ไปอ่านดูแล้วกันอันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งนะครับให้เราดูนะครับเนาะแล้วก็สมมติว่าเสร็จแล้วนะครับผมก็จะถามพี่เป๊กอ่ะพี่เป๊กตอนนี้พี่เป๊กเห็นหน้าจอไหมครับ
เห็นครับ
อ่าตอนนี้คือพี่เป๊กนะครับพูดมาเนี่ยผมยังไม่ได้ยินเสียงพี่เป๊กเนาะพี่เป๊กตอบเนาะผมก็กลับมาที่อ่าหน้าจอของพี่เป๊กก่อนเนาะที่ผมย่อไว้นี่ครับ อ่าเดี๋ยวผมขอเปิดก่อนนะครับอ่า นี่ผมเปิดเสียงก่อนเนาะ อ่าพี่เป๊ก ได้ยินชัดเจนไหมครับ
ครับ
อ่านะครับอันนี้คือในส่วนของตัวที่เป็นในส่วนของโทรศัพท์มือถือนะครับทีนี้ต่อมาคือเราจะให้พี่เป๊กนะครับแชร์ข้อมูลนะครับติดต่อกันเช่นตอนนี้ผมแชร์ข้อมูลไปหาพี่เป๊กอยากให้พี่เป๊กนะครับแชร์ข้อมูลกลับมาหาผมนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็จะ stop share นะครับก่อน พี่เป๊กลองแชร์ข้อมูลนี้
อันดับแรกก็ เลือกที่แชร์นะครับ เลือกสกรีนครับ กดอนุญาตครับ
อ๋อพี่เป๊กเอาโปรโมทโรงวิทยาลัยสารพัดช่างมาเหรอครับ
ครับ
โอเคนะครับก็จะได้ยินเสียงเอ้าอันนี้ใครเนี่ยครับ เออไปยืนทำอะไรครับ <laughs> เออ โอเคครับพี่เป๊กขอบคุณครับครับต่อไปนี้ก็คือจะขออธิบายในส่วนของกรณีที่ผมใช้โน้ตบุ๊กเป็นเครื่องลูกนะครับเข้าไปจอยนะครับ โดยปกติที่ผมเคยสอนครั้งที่แล้วคือให้ให้เลือกคำว่า new meeting ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดในกรณีเราเป็นผู้เข้าไปร่วมเราจะเลือกว่า join นะครับนะครับเลือกว่า join นะครับ ครับหลังจากที่นะครับเราคลิก join นะครับ meeting นะครับจะปรากฏนะครับ หน้าตานะครับมาให้เราใส่ในส่วนของ enter meeting ไอ ดี นะครับแต่ว่าตอนนี้คือพูดง่ายๆว่า ไอ ดี เนี่ยนะครับพี่เป๊กนะครับบอกในส่วนของเราส่งมาทางข้อความนะครับก็คือไม่ต้องยุ่งยากในการที่จะเข้าไปกรอกนะครับเราก็นะครับคลิกไปที่นะครับลิงก์ของพี่เป๊กเลยนะครับ นะครับเรามาดูว่ามันจะมันจะเป็นยังไงนะครับ อ่าผมจะคลิกนะครับพี่เป๊กนะครับส่งมาแล้วนะครับ อ่านี่ครับ ผมก็จะคลิกเลยครับผมนะครับ นะครับมันจะมีให้เราเรียบร้อยนะครับ นะครับหรือจะใส่ก็ได้นะครับแล้วก็คลิกเข้าเลยครับไม่ต้องไปกรอกนะครับ นะครับ เมื่อเราคลิกไปเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ นี่ครับมันจะขึ้นคำว่า Open ยู อาร์ แอล Zoom Russia นะครับผมก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ มันจะทำการระบบจะลิงก์หากันเลยนะครับแล้วก็จะคำว่า Join with Video นะครับก็จะเป็นเหมือนกันกับที่ เราเข้ากับโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็ Join with Video เลยนะครับ ทีนี้ นะครับต้องรอครับนะครับจะรอเหมือนกับในส่วนของโทรศัพท์มือถือเหมือนกันนะครับ รอให้ในกรณีพี่เป๊กกดยอมรับนะครับจะเข้าไม่ได้นะครับจนกว่าจะกดยอมรับอ่ะเมื่อพี่เป๊กกดยอมรับนะครับก็จะปรากฏว่าอ่าตอนนี้นะครับจะเข้านะครับคือพูดง่ายว่าเข้าไปหาพี่เป๊กกันละนะครับเป็นเจ้าของห้อง อ่าตอนนี้ก็จะเจอแล้วแล้วถามว่า join with computer audio ไหมเราก็นะครับคลิกเข้าไป join นะครับ อ่าตอนนี้ก็จะมีเสียงละ นะครับ เราก็จะปรับวิวของเราเองนะครับหน้าจอของเราเองว่าจะให้เป็นลักษณะนะครับแบบไหนเนาะ แต่ว่าของหน้าจอพี่เป๊กตอนนี้เขาปิดหน้าจอไว้นะครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับทีนี้ถ้าเกิดในกรณีผมต้องการจะแชร์ข้อมูลของผมก็จะทำเหมือนเดิมครับคล้ายๆกันนะครับเพราะว่าหน้าจอมันเหมือนกันแล้วนะครับเหมือนกับตัวที่ผมทำครั้งที่แล้วนะครับนะ นะครับเนี่ยนะครับเหมือนกันเลยนะครับ แต่ในมือถือก็จะเป็นแบบหนึ่งนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะครับ ก็หวังว่านะครับจะเป็นคลิปดีๆนะครับให้สำหรับคนที่จะลองใช้โปรแกรม Zoom นะครับเพราะว่าตอนนี้คือผมจะจำลองนะครับให้ดูว่าการใช้โปรแกรม Zoom นะครับกับโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กเป็นยังไงนะครับแล้วก็โน้ตบุ๊กกับโทรศัพท์มือถือเป็นยังไงนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับในส่วนของนะครับคนที่สนใจนะครับ ครับหลังจากที่นะครับในส่วนของนะครับผมแล้วก็พี่เป๊กนะครับได้อธิบายนะครับเบื้องต้นในส่วนของการใช้ในส่วนของนะครับคอมพิวเตอร์แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็นโทรศัพท์มือถือเนาะนะครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับในส่วนของการที่ต้องการจะอัดนะครับเป็นวิดีโอนะครับเพื่อนะครับจะเอาไปฝากไว้ในส่วนของนะครับ Google นะครับพวก Google Classroom ที่เราอาจจะเป็นบทเรียนเป็นคลิปนะครับซึ่งในตัวของโปรแกรม Zoom เนี่ยครับมันก็มีให้เราสามารถที่จะนะครับ record นะครับเป็นวิดีโอได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าทำยังไงนะครับอันดับแรกนะครับเราก็นะครับเลื่อนลงไปหาคำ share screen นะครับนะครับคลิกเข้าไปเหมือนกับที่เราแชร์ปกติครับแต่ว่าให้เลือกหัวข้อ Basic นะครับ แล้วก็เลือกคำว่าสกรีนนะครับเพราะว่า ครั้งที่แล้วที่ผมทำในคลิปเนี่ยจะเป็นเลือก Advanced แล้วก็เลือกนะครับในส่วนของตัวที่เป็นคำว่านะครับ Portion of Screen คือเลือกเฉพาะบางจุดนะครับที่ต้องการโชว์เนาะแต่ว่าในส่วนของตัวเนี้ยนะครับผมจะให้เลือกคำว่าสกรีนเพื่อต้องการพื้นหลังนะครับทั้งหมดเลยนะครับนะครับแล้วก็ในส่วนของแชร์เกี่ยวกับเสียงแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของวิดีโอเนาะเหมือนเดิมนะครับผมก็กดแชร์นะครับ เมื่อกดแชร์แล้วนะครับตอนนี้มันจะปรากฏในส่วนของ พื้นนะครับหลังขึ้นมานั่นแหละนะครับแล้วก็ปรับมุมของเราว่าเราจะให้รูปที่เราสอนอยู่มุมไหนมุมซ้ายมุมขวานะครับเป็นรูปหน้าของเราตัวเนี้ยที่เห็นนะครับทีเนี้ยนะครับมันก็มีข้างบนนะครับ คำว่าในส่วนของคำว่า นะครับ เลือกคำว่า more นะครับแล้วเลือกคำว่า record นะครับเมื่อกดหรือกดคีย์ลัดคือ alternate R นะครับ alternate บวก R ก็ได้นะครับแล้วก็นะครับผมเรากดปั๊บนะครับ ตอนนี้นะครับในส่วนของนะครับที่ผมกำลังทำเนี่ยนะครับเริ่มอัดแล้วล่ะนะครับสมมติว่าผมก็ขออธิบายว่าอ่าในส่วนของนะครับนะครับผมก็จะอาจจะเปิดโปรแกรมนะครับมาสักหนึ่งโปรแกรมเนาะนะครับ ครับอ่าผมก็เปิดมาถึงโปรแกรมนะครับแล้วก็นะครับ ให้เต็มจอเนาะนะครับ นะครับ ผมก็นะครับอธิบายนะครับคร่าวๆนะครับในส่วนของนะครับอธิบายเนื้อหานะครับมีการกดนะครับคลิกสไลด์ไปนะครับธรรมดาปกตินะครับแต่ว่าในนี้คือสมมุตินะครับให้ดูว่าสามารถทำได้นะครับแล้วก็อธิบายไปนะครับนะครับแล้วก็อธิบายจนเสร็จนะครับสมมติเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็นะครับสมมติอธิบายเสร็จนะครับทีนี้นะครับหลักการก็คือเหมือนเดิมนะครับเมื่อเราจะทำการนะครับ หยุดนะครับเราก็เลือกในส่วนของตัวที่เป็น pause นะครับ record ก็คือ Alternate P นะครับก็ได้นะครับก็กด stop นะครับซึ่งตอนนี้ในส่วนของตัวที่บันทึกนะครับเสร็จสิ้นแล้ว นะครับเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ มา stop แชร์ก็ได้นะครับเพราะว่าปิดการสอนแล้วนะครับ เมื่อเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็นะครับมาดูกันว่ามันได้ไหมเราก็กดนะครับ สมมติเสร็จเสร็จแล้วต้องการที่จะเอาไฟล์นะครับ เราเลือกในส่วนของ Learn Meeting นะครับคือออกนะครับนะครับ เมื่อกด Learn Meeting นะครับ ไฟล์จะทำการนะครับโหลดไฟล์นะครับที่นะครับเราได้ทำมาแล้วนะครับ ว่ามันไปที่ไหนนะครับนี่ครับ convert meeting recording นะครับ ก็คือมันทำการนะครับ convert ไฟล์ที่เราได้ทำการอัดไปแล้วนะครับนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็มาดูว่าจะเป็นไงนะครับ ครับเห็นไหมครับ มันก็จะปรากฏไฟล์ในส่วนของ audio only นะครับ playback แล้วก็ zoom นะครับ แล้วก็ underscore ศูนย์ให้เรานะครับ เราก็สามารถที่จะนะครับนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ ดูได้ว่ามีไม่มีนะครับ
กดปั๊บนะครับ ตอนนี้นะครับในส่วนของนะครับ ที่ผมกำลังทำเนี่ยนะครับ เริ่มอัดแล้วนะครับ สมมติว่าผมก็ขออธิบายว่าอ่าในส่วนของ
นะครับ นะครับเราก็จะได้คลิปที่เราเริ่มสอนนะครับ โปรแกรมต่างๆขึ้นมานะครับ อันนี้ก็นะครับเป็นเบื้องต้นนะครับที่นะครับให้รู้ว่าเราสามารถทำได้แล้วก็เราก็นำไปใช้ประโยชน์ในอนาคตนะครับ ในส่วนของโปรแกรม Zoom นะครับนะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่อยากจะอธิบายให้กับคุณครูนะครับ หรือนะครับนักศึกษานะครับ อาจจะทำเป็นลักษณะของอัดวิดีโอแล้วเห็นหน้าตัวเองด้วย เพื่อจะนำเสนอ present ในส่วนของครูเป็นทางวิดีโอนะครับครับ